สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่เอามาเล่าเป็นเรื่องของหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งหลวงปู่ศุขเนี่ยคุณผู้ฟังทุกท่านคงจะได้ยินชื่อท่าน เพราะท่านเป็นที่เคารพสักการะ และมีคนเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก เพราะเชื่อกันว่า หลวงปู่ศุขมีเครื่องรางของขลังที่ให้คุณในด้านโชคลาภและก็เมตตามหานิยม รวมทั้งแคล้วคลาดและอยู่ยงคงกระพันค่ะ วันนี้จึงพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับประวัติของหลวงปู่ศุขค่ะ หลวงปู่ศุขเดิมชื่อว่าสุข นามสกุลเกศเวชเกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 4 ขึ้น 8 ค่ำปีวอก ปีพ.ศ. 2390 ที่บ้านมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โดยมีโยมบิดามารดาชื่อว่านายน่วมและนางทองดี มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 9 คน ซึ่งหลวงปู่ศุขเป็นคนโตค่ะ พี่น้องของหลวงปู่ศุขตามลำดับเรียงดังนี้นะคะ มีนางอ่ำ นายรุ่ง นางไข่ นายศิลป์ นายมี นางขำ นายพลอย และหลวงพ่อปลื้ม หลวงปู่ศุขนั้นมีลุงอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแฟง ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลบางเขนจังหวัดพระนคร มีอาชีพทำสวน ท่านไม่มีบุตรหรือธิดา จึงได้มาขอหลานจากโยมพ่อโยมแม่ของหลวงปู่ศุขไปเลี้ยง โยมท่านก็อนุญาตให้เลือกเอาเอง ลุงแฟงก็เลือกเอาคนโต หรือที่เรียกว่าคนหัวปีก็คือหลวงปู่ศุข ซึ่งเข้าใจว่าตอนนั้นอายุประมาณ 10 ขวบ เมื่อหลวงปู่ศุขไปอยู่กับลุงแฟงแล้ว ก็ไปเจริญเติบโตอยู่ที่ตำบลบางเขน หลวงปู่ศุขโตขึ้นมาอยู่ในวัยฉกรรจ์ท่านได้ทำมาหากินค้าขายเล็กๆน้อยๆ โดยยึดเอาลำคลองบางเขน ซึ่งมีปากคลองเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้จังหวัดนนทบุรีลงมา ปัจจุบันอยู่ข้างทางเข้าวัดทางหลวง ยึดเป็นที่ทำมาหากิน คลองบางเขนนี้ทอดขึ้นไปเชื่อมกับคลองรังสิต เมื่อก่อนนี้เป็นเส้นทางหลักในการคมนาคมทางน้ำที่สำคัญและกว้างขวางเป็นอย่างมาก เมื่อการคมนาคมทางบกเจริญขึ้น การสัญจรทางน้ำก็หมดความสำคัญลง ปัจจุบันคงจะตื้นเขินไปแล้ว เพราะขาดการทำนุบำรุงเท่าที่ควร หลวงปู่ศุขทำมาหากินอยู่ในคลองบางเขนอยู่ได้ระยะหนึ่งจนอายุได้ประมาณ 18 ปี ก็ได้ภรรยาชื่อว่านางสมบูรณ์ และได้บุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าสอน หลวงปู่ครองเพศคารวาสอยู่ไม่นาน พอท่านอายุได้ 22 ปี ท่านก็ได้ลาไปอุปสมบทณวัดโพบางเขน ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดโพทองล่าง การอุปสมบทของหลวงปู่ศุขนั้น ท่านได้อุปสมบทตอนที่อายุครบ 22 ปี โดยมีพระครูเชยแห่งวัดบางเขนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระถายมเป็นพระคู่สวด การอุปสมบทนั้นมีลุงแฟงเป็นผู้อุปการะทั้งสิ้น ส่วนโยมบิดามารดาก็ไม่ได้มาร่วมพิธีด้วย เพราะการเดินทางสมัยนั้นลำบากมาก จะเดินทางจากชัยนาทถึงกรุงเทพก็กินเวลาอย่างน้อย 2-3 วันถึงจะถึง พระอุปัชฌาย์ของท่านคือหลวงพ่อเชยจันทสิริ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโพทองล่าง และเป็นพระสงฆ์ฝ่ายรามัญที่ถือเคร่งในวัดปฏิบัติและพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งท่านมีวิทยาคมแก่กล้าเป็นยิ่งนัก หลวงปู่จึงได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้จากอุปัชฌาย์ของท่าน มาพร้อมๆกับอาจารย์เปิงแห่งวัดวนาราม และหลวงปู่เฒ่าแห่งวัดหงส์จังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็เป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชยวัดโพทองล่างเหมือนกัน เมื่อได้อุปสมบทแล้วท่านก็ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย หลังจากนั้นได้ออกเดินธุดงค์หาที่สงบ ฝึกวิปัสสนากรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆ จนชำนาญดีแล้วจึงกราบลาอาจารย์กลับบ้านเกิดของตน โดยไปพักอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่งข้างหมู่บ้านของท่านที่ชื่อว่าวัดอู่ทอง ปัจจุบันเรียกว่าวัดปากคลอง ชาวบ้านแถวนั้นมีความศรัทธาเลื่อมใสจึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่น เพื่อที่จะได้สร้างวัดขึ้นมาใหม่ ซึ่งในระหว่างที่ท่านอยู่นั้นท่านได้พัฒนาท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรืองจากวัดร้างที่ไม่มีอะไรเลย จนเป็นวัดที่อุดมสมบูรณ์ จนถึงวันนี้ยังมีอุโบสถและมณฑปปรากฏให้เห็นอยู่ ส่วนการสั่งสอนอบรมนั้นท่านได้แนะแนวความประพฤติดีประพฤติชอบ ให้เห็นคุณและโทษ และผลของการปฏิบัติตนในทางที่ดีและไม่ดีอย่างไร จนประชาชนแถวนั้นมีความประพฤติดี มีศีลธรรมเป็นส่วนมาก หลวงปู่เพลินอยู่กับการศึกษาธรรมเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาท่านที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ได้ชราภาพลงตามอายุไข และความเจ็บไข้ก็มาเยือนอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในบิดามารดา ท่านจึงได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา และได้อยู่จำพรรษา ซึ่งปีแรกๆจำพรรษาที่วัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่อยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนในปัจจุบัน แต่ทว่าสภาพของวัดอู่ทองขณะนั้นได้เกิดการชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพ เกินกว่าที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับคืนมาสู่สภาพที่ดีได้ต่อไป ท่านจึงได้ขยับขยายออกไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และได้สร้างกุฏิขึ้นครั้งแรกหลังหนึ่ง พอที่จะอยู่อาศัยไปพลางๆก่อนได้ ต่อมามารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรมลง หลังจากได้ฌาปนกิจศพ และในงานนี้เองหลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลในรูปของพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีออกแจก เป็นของที่ระลึกเป็นครั้งแรก เมื่อผู้ที่รับแจกพระเครื่องจากท่าน เอาไปบูชาแล้วปรากฏอภินิหารในด้านของการอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเขี้ยวงา ก็คือสุนัขกัดไม่เข้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะบ้านนอกอย่างในชนบทสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิดเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็ได้อาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน ฉะนั้นการที่จะแวะเวียนไปบ้านหนึ่งบ้านใดก็ต้องระวังเรื่องสุนัขกัดเอาให้ดี มิฉะนั้นก็จะถูกกัดเอาง่ายๆ พระของหลวงปู่จึงมีชื่อเสียงเรื่องสุนัขกัดไม่เข้า จากปฐมเหตุนี้จึงบังเกิดความนิยมไปขอท่านมาแขวนคอบุตรหลานเพื่อกันเขี้ยวงาและภยันอันตรายต่างๆ สมัยก่อนพระวัดปากคลองเนื้อตะกั่วจะมีแขวนอยู่ในคอเด็กในท้องถิ่นเกือบจะทุกคน แล้วถ้าจะไปขอพรหลวงปู่ศุข ท่านมักจะถามว่าเองมีลูกกี่คน ท่านก็จะให้ครบทุกคน กิตติศัพท์ในความขลัง ในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่านค่อยๆแพร่จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง จากปากต่อปากในไม่ช้าไม่นาน คุณวิเศษของท่านจึงค่อยๆโด่งดังกระจรกระจายไปทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลัก การขนส่งสินค้าตลอดจนการทำมาค้าขาย จะขึ้นจะล่องก็ต้องอาศัยสายน้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้น เพราะในสมัยนั้นถนนหนทางทางบกยังทุรกันดารพอตกพลบค่ำพ่อค้าแม่ขายเรือเล็กเรือใหญ่ก็จะมาอาศัยนอนค้างอ้างแรมที่แพหน้าวัดของท่าน เพื่ออาศัยบารมีของหลวงปู่ช่วยป้องกันขโมยกระโจรที่จะมาประทุษร้ายต่อเลือดเนื้อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าจะเปรียบแล้วหน้าวัดของท่านจึงเป็นเสมือนหนึ่งเป็นชุมทางที่สำคัญ นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยเสริมส่งให้เกียรติคุณของท่านแผ่กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศ ชื่อเสียงของหลวงปู่ศุขจึงเป็นที่รู้จักกันดี ว่าหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า มีการเล่าขานต่อๆกันมาว่าท่านมีวิชาอาคมเวทมนต์เก่งมาก สามารถที่จะเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อ ตัวแตน เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย เสกก้านกล้วยให้เป็นงูได้ และเรื่องอภินิหารของขลังคงกระพันชาตรีอีกมากมาย อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่ศุขกับเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งราชนาวีไทย ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้สร้างสมกันมาแต่ชาติปางก่อน จึงดลบันดาลให้เสด็จในกรม ซึ่งทรงศรัทธาเลื่อมใสในทางมหาพุทธาคมอยู่แล้วได้เสด็จประพาสไปในภาคเหนือ จึงเป็นเหตุให้หลวงปู่ศุขและพระองค์ท่านได้พบกัน และเป็นที่ต้องอัธยาศัยซึ่งกันและกันจึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์ เพื่อจะได้ศึกษาทางมหาพุทธาคม และปรากฏว่าพระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถได้ศึกษาแตกฉาน จนกระทั่งหลวงพ่อเองก็หมดความรู้ จึงได้ให้เสด็จในกรมไปศึกษาเคล็ดวิชากับหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรต่อ ดังเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่ากรมหลวงชุมพรได้วาดภาพพุทธประวัติด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ที่อุโบสถด้านในและหน้าอุโบสถปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ หลวงปู่ศุขท่านมีเมตตามาก จึงมีศิษย์เป็นอันมากที่มาเรียนวิชาเหล่านี้กับท่าน ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลคุณากร และเป็นเจ้าคณะแขวง ซึ่งปัจจุบันก็คือเจ้าคณะอำเภอเป็นองค์แรกของอำเภอวัดสิงห์ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเป็นเมื่อใดนะคะคุณผู้ฟัง เมื่อหลวงปู่ศุขท่านมีลูกศิษย์อย่างเสด็จในกรม จึงเป็นกำลังสำคัญให้ท่านสามารถที่จะสร้างวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้เสร็จสมบูรณ์ ถาวรวัตถุทางพุทธศาสนาที่คงเหลือเป็นประจักษ์พยานในปัจจุบันก็คือ ภาพเขียนฝีมือเสด็จในกรมบนฝาผนังพระอุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ยังรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นภาพเขียนสีน้ำที่ทางกรมศิลป์ยกย่องว่าเสด็จในกรมทรงฝีมือในการเขียนภาพเป็นอย่างมาก และทรงสอดแทรกอารมณ์ขันในพระพุทธเจ้าชนะมาร ในกระแสน้ำที่พระแม่ธรณีบีบมวยผมทำให้เกิดอุทกธารา หลากไหลพัดเอาทัพพระยามารไปนั้น พระองค์เขียนเป็นภาพลิงใส่นาฬิกา และหนีบขวดวิสกี้กำลังเดินตุปัดตุเป๋ไปเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฤาษีปัญจวัคคีย์เมื่อเห็นเจ้าชายสิทธัตถะเลิกทรมาน หันมากินอาหาร ก็นึกว่าพระองค์คงจะท้อถอย ละความเพียรแล้ว จึงพากันผละหนีพระองค์ไปนั้น เสด็จในกรมท่านเขียนใบหน้าของฤาษีปัญจวัคคีย์โดยสอดอารมณ์ที่ยิ้มเยาะเย้ยหยันอย่างไม่อะไรใยดีต่อพระองค์ เน้นความรู้สึกได้เด่นชัดมาก ฝีมือของเสด็จในกรมอีกชิ้นหนึ่งก็คือภาพเขียนสีน้ำมันเป็นรูปหลวงปู่ศุข ยืนเต็มตัวและถือไม้เท้า ภาพนี้เขียนขึ้นในขณะที่หลวงปู่มีอายุมากแล้ว จึงต้องเดินสามขา ศิลปะวัตถุในพุทธศาสนาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า นอกจากพระอุโบสถแล้วยังมีมณฑปจตุรมุขประดิษฐ์บานรอยพระพุทธบาท รวมทั้งประตูทั้ง4บานนั้นแกะด้วยไม้สัก แกะลวดลายลึกถึง3ชั้น เคยมีคนสมคบกันเอาบานประตูมณฑปจตุรมุขออกขาย เอาลงมากรุงเทพเตรียมใส่เรือกระแซงในคลองมหานาคเพื่อออกไปต่างประเทศ หลวงปู่ศุขท่านผูกพันอยู่กับศาสนา วัตถุที่ท่านสร้างเอาไว้ในบวรพุทธศาสนา ท่านจึงเข้าประทับทรงจากหิ้งบูชาจังหวัดนครสวรรค์ รับเอาท่านแม่ทัพที่นครสวรรค์ และมารับเอาท่านในอำเภอประจำจังหวัดชัยนาทในขณะนั้นคือคุณสุธีโอบอ้อม แล้วนั่งรถเข้ากรุงเทพ ร่างทรงหลวงปู่ได้พาคณะรถเลี้ยวเข้าตรอกเข้าซอย จนมาถึงเรือกระแซงที่บรรทุกบานประตูมณฑปเตรียมขนออกนอกได้อย่างทันท่วงที ยึดเอาบานประตูทั้ง4บานคืนกลับไป ขณะนั้นยังเก็บรักษาไว้ที่วัดป่าพาณิชวนาราม อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท และยังไม่ได้ส่งคืนวัดปากคลองมะขามเฒ่า เพราะเหตุอะไรนั้นชาวจังหวัดชัยนาทเขาทราบกันดี ปัจจุบันชาวจังหวัดชัยนาทผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้ร่วมกันสร้างรูปหุ่นขี้ผึ้งไว้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อจะได้ทำการสักการะบูชาโดยทั่วกัน กรมทหารเรือเห็นความสำคัญจึงได้ทำการบูรณะซ่อมแซมมณฑปเมื่อปีพ.ศ. 2545 ทำให้ประชาชนทั้งใกล้และไกลหลั่งไหลมาสักการะบูชาทุกๆวันไม่ได้ขาด วัดปากคลองมะขามเฒ่าจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยนาท ในเรื่องของการทรงเจ้าเข้าผีนี้คุณผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแต่คุณผู้ฟังให้ใช้วิจารณญาณเอานะคะ ในการทรงจริงๆนั้นมันมีน้อย ในกรณีของดวงวิญญาณหลวงปู่ศุขประทับทรงแล้วซอกแซกลงมาจากนครสวรรค์ถึงกรุงเทพเกือบ300กิโลเมตรนั้น รวมทั้งยังพาคณะเข้าตรอกซอยจนถึงเรือกระแซงที่จอดลอยลำอยู่ในคลองมหานาค เป็นการเดินทางที่สลับซับซ้อนแล้วก็วกวน แต่ร่างทรงก็พาคณะไปจนพบและยึดบานประตูกลับคืนมาได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง และบานประตูมณฑปทั้ง4บานดังกล่าว เสด็จในกรมและก็หลวงปู่ศุขได้ช่วยกันสร้างเป็นชิ้นสุดท้าย ซึ่งระบุปีที่สร้างก็คือในปีพ.ศ. 2465 อยู่ที่ซุ้มหน้ามณฑปอีกด้วย ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์นอกจากจะถูกอัธยาศัยกันยิ่งนักแล้ว จะเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ ถ้าเสด็จในกรมติดราชการงานหลวง หลวงปู่ก็จะลงไปหา โดยเสด็จในกรมได้สร้างกุฏิอาจารย์ไว้กลางสระที่วัดนางเลิ้ง ซึ่งเต็มไปด้วยดอกบัววิกตอเรีย มีใบกลมใหญ่ขนาดถาด อย่างไรก็ตามภายในกำหนด1ปี หลวงปู่ศุขท่านจะต้องลงมากรุงเทพ1ครั้งเป็นอย่างน้อย เพราะเสด็จในกรมจะทำพิธีไหว้ครูราวๆเดือนเมษายน งานจะจัดเป็น3วัน วันแรกไหว้ครูกระบี่กระบอง วันที่2ไหว้ครูหมอยาแผนโบราณ และวันที่3จะไหว้ครูทางวิทยายุทธพุทธาคม และไสยศาสตร์ จัดเป็นงานใหญ่มีมหรสพสมโภชทุกคืน กับมีการแจกพระเครื่องรางของขลังจากหลวงปู่ศุขอีกด้วย แต่ในระยะหลังๆหลวงปู่ศุขท่านมีอายุมากแล้วสุขภาพไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ท่านจึงไม่ค่อยจะได้ลงมา จะเห็นว่าหลวงปู่ศุขท่านทำเครื่องรางของขลังได้อย่างมีประสิทธิภาพมีฤทธิ์มีเดชทั้งที่ใช้อักษรเลขยันต์พื้นๆนั่นก็เป็นเพราะอำนาจจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้นแก่กล้า โดยเฉพาะกสิณธาตุทั้งสี่มีดินน้ำลมไฟเป็นพื้นฐานสำคัญเป็นบ่อกเกิดแห่งอำนาจอิทธิฤทธิ์ทางใจเลยทีเดียว สำหรับการสำเร็จชั้นสูงเรียกว่ามายาการคือความเชื่อถือและการปฏิบัติที่มุ่งหมายให้เกิดผลด้วยการใช้พลังหรืออำนาจเหนือธรรมชาติ เช่นของขลังพิธีกรรมหรือเรื่องลี้ลับบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการอย่างเช่นท่านเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อตัวแตนเสกหัวปลีให้เป็นกระต่ายตลอดจนการผูกหุ่นพยนต์ด้วยฟางข้าวเสกคนให้เป็นจระเข้เป็นต้น มันเป็นมายาการชั้นสูงคือการบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ ซึ่งแท้ได้จริงแล้วใบมะขามก็ยังคงเป็นใบมะขาม หัวปลีก็ยังคงเป็นหัวปลีและหุ่นฟางก็ยังคงเป็นหุ่นฟางเหมือนเดิม เว้นแต่ด้วยอำนาจจิตของท่านทำให้คนเห็นไปเองจากหนังสือพระกฐินพระราชทานสมาคมศิษย์อนงคารามปีพ.ศ. 2519 เรื่องพระใบมะขาม ผู้เขียนอดีตเป็นพระมหาได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าเมื่อข้าพเจ้าไปอุปถากหลวงพ่อแล้วมีชาวบ้านชาววัดมาขอให้หลวงพ่อลงกระหม่อมบ้างลงตะกรุดบ้างโดยยื่นแผ่นเงินทองนาคให้ลงคาถาบางคนขอเมตตาบางคนขอการค้าขายหลวงพ่อให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ลง ข้าพเจ้าถามว่าการค้าขายจะให้ลงว่ากระไร หลวงพ่อบอกว่าณชาลิติ บางคนขอเมตตาข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงกระไรหลวงพ่อพูดติดตลกว่า เมตยายไม่เอาหรือเอาแต่เมตตาเท่านั้นหรือ คนขอจึงบอกขอเมตตาอย่างเดียว ข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงว่ากระไร ท่านบอกว่าณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู ข้าพเจ้าจึงบอกว่าหลวงพ่อครับผมไม่มีความขลัง ลงไปก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร หลวงพ่อบอกว่ามันอยู่ที่ผมเสกเป่านะคุณมหา เรื่องนี้มีผู้ยืนยันว่าเป็นความจริงเนื่องจากคนที่ไปให้ท่านเสกเป่าจะมีอาการขนลุกชันทั้งตัวทุกครั้งทุกคนซึ่งคนที่ไปให้เสกเป่าก็เชื่อว่าท่านสำเร็จสมถภาวนาแน่ๆอันหนึ่งท่านเป็นพระที่น่าเคารพนับถือสำรวมในศีลอย่างดีไม่ใคร่พูดจานั่งสงบอารมณ์เฉยๆไม่ถามอะไรท่านก็ไม่ตอบไม่พูด บางอย่างถามหลวงพ่อก็เลี่ยงไปทางอื่นอย่างเช่นถามว่าเขาว่าหลวงพ่อเสกใบไม้เป็นต่อและเสกผ้าเช็ดหน้าเป็นกระต่ายได้และแสดงให้กรมหลวงชุมพรเห็นจนยอมเป็นศิษย์ หลวงพ่อตอบว่าลวงโลกแล้วท่านก็นิ่งไม่ตอบว่าอะไร หลวงปู่ศุขมรณภาพเมื่อเดือน 1 ปีกุล พ.ศ. 2466 ไม่ปรากฏวันที่แน่นอน คำนวณอายุได้ 76 ปี วันสวดพระพุทธมนต์ทำศพอยู่ 7 วัน 7 คืนจึงประชุมเพลิง การที่คนรุ่นหลังได้เขียนเรื่องราวและก็วัดปฏิบัติของหลวงปู่ศุขไว้ ซึ่งท่านได้มรณภาพล่วงเลยไปเป็นเวลายาวนานแล้ว การเขียนไปให้ได้ใกล้เคียงกับความจริงก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะคุณผู้ฟัง ดังนั้นงานเขียนที่หยิบยกมาเล่าให้ฟัง ซึ่งมาจากท่านมหาที่เคยเป็นอุปถากหลวงปู่ ก็จะทำให้เห็นสภาพของหลวงปู่ได้ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดแล้วอะค่ะ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก dramagateway.com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ